หนาวแรงคุณแม่อากาศเย็นนะครับ คุณยายนี่ยืน แทบจะไม่อยู่นะครับผม แค่สองวันนะครับ อยากนอน น่าจะเหนื่อยขานะครับ แบบหนาวเกินนะครับผม ขนาดอยู่ แค่สองวันนะครับ ถ้าไปอยู่ข้างนอกไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่านะครับผมต้องเตรียม เตรียมอย่างดีนะครับ เพราะว่าคุณยายนี่ยืนชักเลยนะครับผม
คุณยายอยู่ไหน
หนาวมาก เย็น
โอ้ยร้อนแล้ว
สภาพผ้าห่ม <laughs> ครับ อยู่กับพานมายี่สิบกว่าปีนะครับ ยายก็ก็หนาวนะครับ แต่ไม่ไม่ ไม่ถึงขนาดนี้นะครับผม ตอนนี้คงคงจะ อายุเยอะแล้วนะครับ คุณยายคง รุ่งเรือง ครับผมถ้า ถ้าปล่อยโล่งๆอย่างนี้คงไม่ไหวนะครับ คุณแม่จ๋านะครับ คุณยายคงจะหนาว นะครับ กว่าจะ กว่าจะจะฟื้นได้แต่ละวันนะครับ ผมต้องก่อไฟกัน นะครับ ตอนนี้คุณยายก็จะมานะครับ ขอความเมตตานะครับ จากคุณแม่นะครับ ว่าจะซื้อ <coughs> จะซื้อผ้าสแลมกั้นลมนะครับ อยากได้ผ้าสแลมกั้นลมตรงนี้นะครับ ผมฟันก็จะกั้นลมนะครับ อ่าเผื่อวันที่ยี่สิบแปดนะครับเราจะออกไปข้างนอกนะครับยิ่งลมแรงกว่านี้อีกนะครับผม วันก็จะอ่าขอความเมตตานะครับจากคุณแม่นะครับนะผู้ใจดีใจบุญนะครับผม นะครับอ่าซื้อผ้าสแลมกั้นลมนะครับอาจจะเป็นสีดำๆนะครับผม เนาะมากั้นลมให้คุณยายนะครับ อ่าอยู่ข้างนอกนะครับ งบอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากจะเมตตานะครับ ผ้ากั้นลมนะครับให้คุณยายนะครับ ก็ขอ อ่าทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับ อันนี้แค่สองวันนะครับคุณยายลุกไม่ขึ้นแล้ว <coughs> วันโกต้องเตรียมไฟเตรียมฟืนอย่างเต็มที่นะครับที่จะออกไปอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้ามีอะไรกั้นลมให้คุณยายก็คงจะ บรรเทานะครับบรรเทาไปนะครับเราก็จะให้นอนข้างในนะครับแต่เราจะกั้นลมนะครับ นอนข้างในโรงช้างของเรานะครับ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับผม ตอนนี้หนาวจริงๆนะครับ อ่าคุณยายก็ก็ขึ้นบ้างแล้วนะครับนี่ โยกตัวได้บ้างแล้วนะครับผมหลังจากปานก่อไฟตั้งแต่ตีห้านะครับ เมื่อคืนนี้ก็ก่อไปรอบหนึ่งนะครับ โดยมีรุ่งเรืองคอย อ่ากวน <laughs> ไม่ใช่คอยกวนนะช่วงนี้ถ้ารุ่งเรืองกวนก็ดีนะคุณยายจะได้ขยับตัวนะครับเพราะว่าคุณยายจะจะห่วงรุ่งเรืองมากนะแทบจะไม่นอนนะครับ อ่าถ้ารุ่งเรืองอะไรคุณยายก็จะขยับตัวก็จะเป็นการให้คุณยายออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอกราบอ่าบอกคุณแม่ๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ อ่าซื้อผ้าสแลมกันลมนะครับ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับคุณแม่จ๋านะครับ อ่าฝันก็ก็หวังว่าจะมีคุณแม่นะครับดูยืนขาสั่นตึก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 อยู่นะครับ นี่นะครับผม ขอบพระคุณนะครับลุงเรืองอ้อนแม่หน่อยลูกอ้อนแม่หน่อยเร็วสวัสดีสวยๆหน่อยอ่ะลุงเรืองสวัสดีหน่อยหาตะแลมให้คุณยายหน่อยลูก อ่ะสวัสดีจ้าเอาเต้นโชว์หน่อยเอ้าอ่ะจื้อจริงจริงเอาคุณยายเต้นด้วยเอ้าอ่ะจื้อจริงจริงอ่ะจื้อจริงจริงเอาเนาะเอาเลยยกขาอ่ะยกขาเลยยกขาเลยออกกำลังกายหน่อยลูกนี่ นี่คุณยายก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว <laughs> นะครับก็ฝากคุณแม่ด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับผมท่านละเล็กละน้อยนะครับ อันนี้แค่สองวันแรกนะครับสองวันแรกแค่นั้นเองคุณยายต้องหมด ฟืนหมดอะไรเยอะเลยกว่าจะหมดหน้าหนาวนะครับผมยังไงก็ อ่าฝากด้วยนะครับคุณแม่จ๋า ครับขอบพระคุณนะครับ